นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งตามอัธยาศัย นะวันนี้ก็ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 แล้วเราก็ถือโอกาสมาฟังธรรมะในยามเช้ากัน นี่ก็วันอาทิตย์นะ ในอีก ไม่กี่วันนี่ก็ครบ ในวันออกพรรษานะก็ไว แต่มานับถอยหลังนะ ถอยหลังไปเรื่อยจริงเวลาชีวิตมันก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนี่แหละนะ แต่มันไม่ได้มีปลายทางที่ชัดเจน นะใครจะไปรู้นะอยู่ๆวันดีคืนดีนะครับไปก่อนก็ได้ ไปก่อนออกพรรษาก็เป็นไปได้นะเนี่ยชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนสภาพร่างกายมันก็ของเสื่อม เราก็จะได้เตือนตัวเองไว้เรื่อยๆ ถ้ามันเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันจะได้ ไม่ต้องไปทุกข์กันมากเพราะทุกข์นะมันทุกข์อยู่แล้ว ทุกข์ทางกายนะ คือถ้าเข้าใจว่าของพวกนี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ นะแก่ เจ็บตายนะมีได้หมด แต่มีได้เพราะเกิดนะมีเกิดมาของพวกนี้ตามมาหมดนะ แต่เห็นเหตุแล้วเนี่ย มันจะได้ย้อนไปที่ต้นทาง ทำไมมีเกิดล่ะเนี่ยก็ เกิดมาแต่ละชาติเนี่ยมันก็วงจรเนี่ยความทุกข์มันก็ปั่นอยู่ในจิตนั่นแหละ นั่นคือจะ สร้างเหตุที่ถูกเนี่ยก็ไม่ใช่เริ่มที่ไหนไกลเนี่ย ก็เริ่มในใจก่อน มันบำเพ็ญบุญกุศลไว้ ทำบุญให้ทาน นะค่อยๆทำ รักษาศีลแต่ภาวนาเนี่ยก็หมั่นทำไว้ นะโลกเขาเจริญไปเรื่อยๆนะวัตถุนะเจริญเรื่อยๆ แต่ถ้าจิตใจไม่เจริญตามนะจิตจะทุกข์ได้ง่ายขึ้น อันนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ก็ต้องหมั่นปฏิบัติไว้ จริงๆเมื่อวานก็ไปธุระข้างนอกมาเนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะเห็นนะ คือปกติ แถวนี้ก็จะเป็นท้องนานะที่นา ไม่น่ามีอะไรเนี่ยเมื่อวานผ่านมาเขามีคอนเสิร์ตแบบว่าใหญ่เลยงานใหญ่เนี่ย เห็นแล้วสงสัยว่าเขาเข้ามาจัดได้ยังไงนะเพราะว่า มันดูไม่ใช่ที่ที่คนจะมากันนะแถวเนี้ยแต่ว่ารถเต็มนะ ใครเคย ถ้าเข้ามาเส้น เรียกว่าเลยตลาดสุวรรณมาหน่อยเนี่ยเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ย ทางมันจะคดเคี้ยวหน่อยเนี่ย ทางวัดมาประจันเนี่ย นะเส้นนั้นรถจอดเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยจอดตลอดเนี่ยรถติด ด้วยทั้งที่ปกติไม่มีนะมันเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรกันเฉยๆนะรถไม่ค่อยมีเลยเมื่อวานเนี่ยเพียบนะงานใหญ่เนี่ย น่าจะเป็น มีซุ้มอะไรกันเยอะเลยนะนี่ก็ เป็นเรื่องแปลกตาเหมือนกัน เพราะว่าอยู่มาตั้งนานไม่เคยเจอนะนี่เพิ่งมี ก็เนี่ยคน ดู ทะเบียนรถที่มาก็ไม่ใช่แถวอยุธยาเลยมาแต่ไกลเนี่ยก็มี นี่ก็เป็นแหล่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปได้ นะดูก็ไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะที่ก็ที่กว้างอยู่ นะก็ คง สภาพ นะมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะเรียกว่าธุรกิจเขาเห็นช่องทางเขาก็ใช้ นะก็ นี่แหละพื้นที่ที่ ค่อยๆสงบบางทีหน่อยก็อาจจะหายากขึ้นก็เป็นได้นะ พวกสถานปฏิบัติธรรมอะไรก็ บางทีก็เนี่ยคนเมืองเขาก็เข้ามาบางทีก็จะมี เนี่ยเสียงบ้างอะไรบ้าง ก็ให้เข้าใจวิถี ทางโลกเขาก็เป็นไปแบบนี้ แล้วเราก็อยู่ปฏิบัติ กันเนี่ยกลับมาได้ดีแหละ กลับมาถึงวัดหน่อยอย่างน้อยก็ยังดีนะมัน ยังไม่ได้มีเรื่องอะไรวุ่นวายนะ อยู่เงียบๆมาดีสุดแล้วโยม ถ้าไป กระทึกคึกโครมเนี่ยมันจะเหนื่อยกัน แต่ของนี้ก็ต้องอยู่ให้เป็นนะ ให้คุ้นไว้ แต่คุ้นไว้มันจะคุ้น กับเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องบุญกุศลนะ ก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาอยู่ให้คุ้นไว้ พอจิตใจเขาคุ้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไป อยู่กับอีกฟากหนึ่งเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ใช่แบ่งฟากอะไรหรอกนะมันก็คือสภาพจิตนี่แหละ เราเท่าทันจิตใจตัวเองเนี่ยหรืออ่านจิตใจตัวเองให้ทัน แต่จะรู้ว่าอยู่แบบไหนมันสบายกว่า แต่ตื่นเช้ามาทำกิจวัตร เนี่ยหุงหาข้าวปลาอาหารเนี่ยทำไปมันก็ยิ้มไปนะมันไม่ได้ทำมากินเอง มันก็เป็นความ สบายใจอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้า ทำถวายพระด้วย เนี่ยก็ดูนะคนสมัยก่อน ปู่ย่าตายายที่ท่านก็ตื่นเช้ากันมา นะบางคนก็หุงข้าวก็ทุกวันเนี่ย ทำให้ดูก็สบายดีเนี่ยนี่มันก็เป็นเขาเรียกว่า มันก็เป็นประเพณีแล้วกัน ประเพณีที่มันก็สืบทอดกันมาแล้วมันก็เป็นอยู่ในการทำบุญทำกุศลด้วย นะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว นะแล้วมันก็สืบเนื่องนะทำจนคุ้น ก็ตื่นเช้าทุกวันเนี่ยหุงข้าว เตรียมทำกับข้าวเนี่ย จะเจอความสุขที่ มัน ไม่ได้เอาเข้าตัวมากเนี่ยของพวกนี้เป็นของที่หายากแล้วในยุคนี้นะ แล้วในยุคอนาคตด้วยนะ เรียกว่าวัตถุเขาเจริญกันมากขึ้น นะคนถ้ายังไม่เท่าทันเนี่ยก็จะวิ่งหาแต่วัตถุกัน ซึ่งของพวกนี้นะของนอกกายนะ ของนอกกายคือเขาไม่สามารถจะอยู่ให้ความสุขเราได้ตลอด ก็ต้องคอยบอกไว้นะ มีความสุขก็จะได้ไม่หลงกับความสุขนั้น เพราะว่าของพวกนี้ชั่วครู่ชั่วคราว ไม่ได้ว่าความสุขที่จะสร้างได้เองนะ สุขจากสมาธิ บางทียังมีเสื่อมกันเลยนะจะไปว่าอะไรกับสุขข้างนอก ของที่พึ่งพาอาศัยเนี่ย นะคือสุขประณีตยังมีเสื่อมเลย มีเจริญมีเสื่อม สุขข้างนอกไม่ต้องพูดกันนะคืออยู่ก็ด้วยความระมัดระวังไว้ก่อนนะ มันไม่ได้ให้ความสุขเราได้ตลอดนะ ก็จะได้เตือนไว้นะ พอไม่มีเนี่ยจะได้ไม่ไปทุกข์กับเขา แต่พอมีแล้วไม่เท่าทันเนี่ยมันก็เสพติด ไอ้ตอนเสพติดเนี่ย แล้วมันไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยทุกข์หนักเลย เหมือนคนติดสารเสพติดติดอะไรพวกนี้นะ ไอ้ตอนที่เขาได้เสพเนี่ยมันไม่ได้มีโทษอะไรหรอก อยู่ได้ปกติเนี่ย ไอ้ตอนไม่มีเนี่ยปัญหานะอยู่ไม่ได้กระวนกระวาย เนี่ยก็ต้อง รู้จักไว้นะแล้วให้เท่าทันนะ คืออยู่กับโลกเขาจะได้อยู่อย่างเข้าใจนะไม่ได้อยู่ไปแล้ว ทุกข์แล้วทุกข์อีกนะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมาก ก็ค่อยดำเนินไว้อะไรที่ มันเป็นด้านของความสงบเย็นเนี่ยก็ค่อยๆทำไว้ให้มากดีกว่า การเจริญกุศลนะจริงๆก็ได้หลายแง่นะการทำบุญเนี่ย บางทีเข้าวัดในสมัยก่อนท่านจึงเรียกว่ามาทำบุญ มาทำบุญเพราะว่ามันไม่ได้มา ถวายอาหารอย่างเดียวเนี่ยดีได้มีโอกาสฟังธรรม ได้ภาวนาเนี่ยท่านจึงเรียกว่ามาทำบุญกัน ไม่ใช่ว่าวันนี้ไป เรียกว่าใส่บาตรพระดีกว่าเนี่ย เพราะว่าช่องทางในการทำบุญเนี่ยมีหลากหลายนะ คนสมัยก่อนจึงบอกว่ามาวัดคือมาทำบุญ แต่มาแล้วก็ให้ได้ทำจริงๆนะ ไม่ใช่มาแล้วเรา ไม่ได้สร้างเหตุแห่งบุญกุศลไว้เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่ามันก็ยังไม่ถึงบุญ เนี่ยมาแล้วก็ ทำอะไรก็ได้นะ ทำบุญให้ทานฟังธรรมไปใจมันก็สบายใจมันไม่ได้อะไรนะ คือให้การมาวัดมาวาเนี่ยมันเป็นที่ที่ คือสงบเย็นน่ะแล้วตัวเองได้ประโยชน์ด้วยคือมาแล้วจิตมันไม่ได้ เดือดร้อนนะมันไม่ได้ต้องเอา โลภโกรธหลงมากันที่วัดนะทิ้งไว้ที่บ้านก็ได้ หรือมาวัดปุ๊บเนี่ยสถานที่มันเอื้ออำนวย ที่ทำให้ของพวกนี้มันมีแล้วมาละอายใจนะ คือสำคัญนะ คือเหตุที่โอตตัปปะเนี่ยความละอายเกรงกลัวต่อบาปเนี่ย ถ้าอยู่ในวัดในวาแล้วมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมาก คือสถานที่รอบๆเนี่ยมันก็ จะไม่ค่อยมีคนเข้ามาทำอะไรหรือว่ามันผิดศีลผิดธรรมนะนี่มันเป็นเรื่องที่ สำคัญเหมือนกันนะคือถ้ามาแล้ว เจอต้นไม้เจอธรรมชาติแต่ของพวกนี้ มัน ก็อีกแบบหนึ่งเลยนะมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะถ้าอยู่ตามเมืองนะเจอแต่ตึก เจอแต่ห้าง คนก็พลุกพล่านนะไปไหนมาไหนก็ เขาเรียกว่า ค่อยๆหาของที่ตัวเองชอบกันไปนะ ก็ต้องลองอยู่กันบ้างอยู่กับธรรมชาติบ้าง นะอยู่กับอะไรที่มันไม่ได้ วิจิตรนะในทางโลกเขานะ แต่อยู่แล้วเนี่ยคือด้านทางธรรมเนี่ยเจริญได้ง่าย นะอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยคือมีแม่น้ำมีลมเนี่ย ในธรรมชาติทั้งนั้นนะอยู่แล้วมันสบาย แต่สบายขนาดดูก็ได้นะ ตามเมืองนะสัตว์เล็กสัตว์น้อยบางทีเขาไม่ไปอยู่นะนกเขาไม่ไปอยู่ ไปดูอยู่ตามสระเนี่ยเห็นสระเนี่ย นกเป็ดน้ำอะไรก็มีบางทีมีเป็นครอบครัวเลย ในธรรมชาติเขาชอบมาอยู่นะ แล้วก็ อาตมาก็นึกว่ามันเป็นเฉพาะบางที่นะ ก็ไปอ่านนะอ่าน เรียกว่าชีวประวัติขององค์หลวงตามหาบัวท่านจะมีเล่าไว้นะ เล่าไว้ว่าวัดเนี่ยคือนกพวกนกเป็ดน้ำเนี่ยเขาชอบ คือก่อนหน้านี้อาตมาไม่รู้นะไม่รู้ว่านึกว่าที่มันสงบแล้วมั้งนกมันมา คือคงเป็นธรรมชาติของนกเป็ดน้ำนะที่อยู่อย่างนี้มานานเนี่ย นี่ขนาด หลวงตามหาบัวท่านก็ คือ อายุก็หลายปีแล้วนะย้อนไปเนี่ยหลายปีมาก ก็คือวิถีชีวิตนะช่วงนั้นเนี่ย กับตอนนี้มันยังมีส่วนที่คลับคล้ายกันอยู่วิถีธรรมชาติเนี่ย แล้วท่านก็จะเล่าไว้ว่านกเป็ดน้ำเนี่ยเขาชอบตามวัด วัดไหนมีบ่อน้ำแต่นกก็จะมานกเป็ดน้ำก็จะมา ก็ ถ้าไม่เคยเห็นจริงนะแต่มาอ่านก็จะนึกภาพไม่ออกแต่ว่าอันนี้ สถานที่มันมีจริงเนี่ย มันก็อยู่เนี่ยริมสระแต่นกเป็ดน้ำมาอยู่ธรรมชาติมันดีมีไข่ด้วยเจอไข่นกเป็ดน้ำ นะบางที่ บางช่วงนะตรงสระในเขตวัด แต่ก่อนหน้าเนี่ยยังไม่ได้มี ไปปรับปรุงหรือใช้งานพื้นที่มากเพราะว่าการรั้วเป็นเขตก่อสร้างไว้เนี่ย วันหนึ่งเดินไปดูเนี่ยนกเป็ดน้ำเนี่ยเป็นร้อยเลยนะ น่าจะเดินทางผ่านมันอะอยู่ชั่วคราวเนี่ย เยอะมากอะ เยอะ เยอะจนอธิบายไม่ถูกนะมันเยอะแล้วกันนะเป็นร้อยแล้วกัน แต่ถ้าปกติทำมาก็จะเห็นเนี่ย5ตัว10ตัวนะตามตรงสระเนี่ย สระตรงเขตมูลนิธิเนี่ย ก็จะเจอนะก็อยู่เงียบๆไว้เนี่ยดีกว่า ไปอยู่ที่ที่เขาอึกกระทึกเนี่ยบางที เนี่ยมันอยู่ไม่ได้ นะ เพราะว่ามันมีการรบกวนเยอะ เนี่ยก็ดูอาศัยธรรมชาติดู แล้วก็ฝึกให้เคยคุ้นไว้นะเราก็จะหาความเย็นเนี่ย ความเย็นมันปฏิบัติยังไงได้บ้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันไกลตัวเนี่ย ทำบุญให้ทานเนี่ยเรียกว่ามาทำบุญเนี่ยแหละมาทำบุญจะได้อะไรเยอะนะเข้าวัดมา ทานก็ได้ถวายสละความตระหนี่ออกไป บางทีมันได้สร้างความเพียรด้วยนะ เพราะปกติคนเราจะขี้เกียจนะ ก็หาอุบายเนี่ยแหละ ตื่นเช้ามาตั้งใจจะทำบุญทำกับข้าวถวายพระ เนี่ยมันก็ขยันโดยธรรมชาติเลย ไม่ต้องเอามาสู้กับความขี้เกียจมาก อย่าเป็นอุบายที่ดีนะ ก็ตื่นเช้านะกว่าจะเดินทางเนี่ยมันก็ต้องคำนวณล่วงหน้า จะมาถึงกี่โมงเนี่ย พอรู้แล้วว่ามันเดินทางกี่โมงเนี่ยมันก็รู้เวลาออกเนี่ย พอรู้เวลาว่ามันออกกี่โมงเนี่ยมันก็ได้รู้เนี่ยว่ามันต้องเตรียมเนี่ย อาหารเตรียมกับข้าวเตรียมข้าวสวยให้เสร็จก่อนกี่โมง พอมันรู้มันก็รู้เวลาตื่นนะว่ามันต้องตื่นกี่โมง คือบางคนเนี่ยญาติโยมบางคนเนี่ยก็มาไกลเนี่ย พอดีตีสองตีสาม นะตื่นกันแล้วเตรียมอาหาร เนี่ยก็ได้เห็นนะศรัทธาชาวพุทธ ที่ก็ยังเข้มแข็งอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหายไปหมดเนี่ย คือให้เอาคนที่เขาทำดีเนี่ยมาเป็นตัวอย่างไว้บ้างว่า ตัวอย่างคนที่เขายังเพียรอยู่เนี่ยก็มี แต่ไม่ใช่ว่าเห็นข่าวๆ ยุคนี้แล้วท้อกันหมดเนี่ยก็ คนที่เขาทำเขาก็ทำอยู่นะแค่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้ เพราะว่าปกติเนี่ย นะข่าวก็ตามนะสื่อก็ตามเนี่ยข่าวเสียหายเนี่ยมัน เรียกว่ามีเรื่องราวที่มันน่าสนใจกว่านะ บางทีเห็นข่าวคนทำดีอะไรมาเนี่ย มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่เห็นปุ๊บมันจะปล่อยผ่านกัน นะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยใช่เรื่องน่าสนุกเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มันเป็นมานานนะมันเป็นสภาพจิตที่มัน ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นในยุคนี้นะเป็นมาตั้งนานแล้วนะ ตอนเด็กๆอาตมาจำได้เลยนะเคยอ่านมันเหมือนเป็นเรื่องสั้นเรื่องนึงเนี่ย มันมีสำนักพิมพ์นะเรื่องหนึ่งสำนักพิมพ์เนี่ยเขาพยายามเสนอแต่ด้านดีๆเนี่ย เอาข่าวดีๆนะมาลงอย่างเดียวเลยนะเรียกว่า คงจะเฉพาะกลุ่มเลยเนี่ยสุดท้ายอยู่ไม่ได้เจ๊ง นะน่าจะเป็นเรื่องราวในต่างประเทศนะ นานมากเลยอาตมาอ่านตอนเด็กมันเป็นเรื่องสั้น เรื่องหนึ่งก็สะท้อนว่า ของพวกนี้มันก็ เรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะ รสอร่อยเขามีนะ คือสำคัญคือเราอยู่ด้วยโยนิโสมนสิการไว้ ถ้าไม่ได้พินิจพิจารณาประกอบไปด้วยบางทีของพวกนี้ คืออาหารอกุศลเลยนะ แล้วมันดันอร่อยด้วย นะ เหมือน อาหารทางโลกเลยก็ตามนะ อะไรอร่อยอร่อยเนี่ย สุดท้ายโลกมันเยอะ ขนมหวานก็ตามเนี่ยน้ำตาลมาเต็มเลย อร่อยไม่อร่อยเนี่ย เนยก็ตามเนี่ยขนมอะไรเนยเยิ้มๆนะ เนยสดเนยเยิ้มๆไปโรยน้ำตาลเนี่ยโรยไอซิ่งอะไรไปเนี่ยอร่อยไม่อร่อยนะ แต่โลกมาเพียบเลย นะหมูกรอบ เนี่ยไขมันเป็นชั้นๆเลยกินแล้วมันแผลบเลยเนี่ย หนังกรอบๆเนี่ยกินไปแล้วมันก็กรุบๆดีนะ กินแล้วมันละมุนลิ้นน่ะ อร่อยไม่อร่อยเนี่ยโลกเพียบ เนี่ยจิตใจเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยมันไม่ต่างกันหรอกนะเพราะว่า ไอ้ที่ว่าอร่อยเนี่ยมันก็ตัวจิตปรุงทั้งนั้น เราไม่เคยกินรสชาติมันจริงๆเลยนะ อันไหนที่ว่าอร่อยรสชาติเป็นยังไง คือถ้า ทันรสชาติมันจริงๆนะมันก็จะมีแค่นั้นน่ะ แล้วมันก็ไป อันไหนละที่ว่าอร่อยเนี่ย ไอ้ตัวแปลงค่าว่าอร่อยเนี่ยสังเกตดีๆมาจากไหนนะ มาจากจิตทั้งนั้นนะเพราะว่าถ้าเอาที่สภาพรสชาติจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นนะมันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะ มันกระทบปุ๊บไปปั๊บนะกระทบปุ๊บไปปั๊บ นะคือถ้าไม่ทานปุ๊บกระทบปุ๊บอร่อยนะ ไอ้ตัวที่บอกอร่อยเนี่ยให้สังเกตไว้ก่อนนะมาจากไหน ใครมันพูดมันปรุงมายังไงเนี่ยจะเจอเยอะเลยนะ จะเจอแง่มุมเนี่ยการปรุงของจิตเนี่ยที่เขาปรุงไปได้ทุกแง่เลย ซึ่งต่อให้ปรุงดียังไงก็ตามแหละ จะปรุงให้รสชาติอร่อยวิจิตรพิสดารยังไง ไอ้ปรุงไม่อร่อยเนี่ยก็ ทุกข์ทั้งนั้น ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้เลย จะให้ดีให้งามให้เลิศ หรือให้แย่ก็ทุกข์ทั้งนั้น แต่สุดท้ายมันก็จะมีแค่สภาพของทุกข์ ก็คือเคยได้ยินบ่อยๆนะทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป มันไม่ได้มีอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ในกับสภาพจิตมันก็เหมือนกันแหละนะ คือ อะไรที่มันเป็นรสอร่อยเนี่ยให้ระวังไว้ก่อน อะไรที่ทำแล้วมันเสพติดนะ ส่วนใหญ่นะ อกุศลโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งอกุศลนะเราก็ต้อง เข้าใจนะมันเป็นเรื่องกลางๆนะ ธรรมชาติก็เป็นของกลางๆอกุศลเราต้องมองให้มันกลางไว้ก่อน มองให้มันกลางไว้ว่าคนบางทีคนสมัย นี้ก็ฟังธรรมะเขาจะบอกว่าทำไม ศาสนาพุทธเนี่ยพูดแต่เรื่องทุกข์ ไอ้นี่ก็ไม่ดี นะคือทำนู่นก็ไม่ได้นะ คือเราว่ากันตามจริงนะสภาพธรรมเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้ว มันทุกข์คนที่มันบีบคั้นในตัว มันไม่สามารถจะทนอยู่อย่างนั้นได้ตลอด นะคือให้เราทำอย่างนั้นตลอดทำได้ไหม ให้ อยากจะทำอะไรล่ะดูหนังฟังเพลงให้เราดูตลอดดูได้ไหม ดูแล้วมันสบายไหมทำแล้วมันสบายไหม ก็เนี่ยค่อยๆแกะดูเนี่ย ความจริงก็ปรากฏอยู่ตลอดมันอยู่ที่ว่าเราเท่าทันเขาหรือเปล่า คือไม่ได้เอา แง่มุมลบๆมาเล่านะ แต่ให้ทันความจริงว่าธรรมชาติก็เป็นแบบนี้ สุขก็สุขนะไม่เคยปฏิเสธความสุขนะ พุทธศาสนาไม่เคยปฏิเสธนะ สุขก็มีแต่ท่านเสริมไปโทษมันมีไหม อันนี้ต้องเอาไปทวนกันดู สุขมีนะแต่ถ้าใครไม่เห็นนะว่าโทษมันก็มีแฮะ คือโทษภัยมันก็มีไม่ใช่ว่าสุขลอยๆอย่างเดียวเนี่ย ก็จะได้รู้จักทุกแง่มุมนะ คือพระองค์ท่านเนี่ย สอนเพื่อให้เรารู้เท่าทันความจริง ไม่ได้เอาแง่มุมเนี่ย อันหนึ่งๆมาแล้วยัดเยียดให้เราเนี่ย แต่ท่านจึงบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะมีอะไรอย่าเพิ่งเชื่อ เอาไป ทดลองดูก่อนเอาไปฝึกดูก่อน แม้แต่ว่าจะเป็นคำที่พระองค์ตรัสเองก็ตามเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อ นะใช้ปัญญาประกอบด้วยเนี่ยคือ มีศาสดาที่ไหนท่านจะ เรียกว่าเมตตาขนาดนี้นะ คือสอนให้คนมีปัญญาเนี่ย ไม่ได้สอนให้คนมาเชื่อฟังพระองค์ท่าน แม้แต่ว่า พระสาวกก็ตามเนี่ย ก็เป็นผู้ที่ท่านก็พ้นจากความเชื่อนะในพระองค์ท่าน คือ เป็นแง่มุมทางปัญญาเนี่ย พระสาวกทั้งหลายเนี่ยพระอรหันต์เนี่ย ไม่ต้องเชื่อท่านแล้วเนี่ย เชื่อสิ่งที่เจอเองเนี่ย เจอเองเห็นเองเนี่ยเพราะว่าธรรมชาติเขาบอกแบบนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นไปแบบนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าต้องเชื่อคำพระองค์เนี่ย แต่อันนี้ ต้องระวังนะ ต้องระวังตรงที่ว่า ต้องปฏิบัติก่อนนะเอามาปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติอย่างแยบคายด้วยปัญญาเลยนะ ไม่ใช่มาทำนิดๆหน่อยๆไม่ใช่หรอกเนี่ย เชื่อตัวเองเนี่ยไม่ใช่นะ คือต้องแยกให้ออกระหว่าง เห็นตามจริงตามธรรมชาติที่เขาเป็นเนี่ย กับเชื่อตัวเองเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ แต่เห็นตามจริงเนี่ยตามธรรมชาติเป็นแบบนั้นเนี่ย คือมันเว้นไว้นะ คือมันไม่ได้เอาทิฏฐิตัวเองมาตัดสินน่ะ คือเจอเองเนี่ยปรากฏการณ์ธรรมชาติอันหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่ได้ มีอะไรต้องไปค้านกันเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้น มีแสงแดดส่องมีความร้อน ก็ตรงไปตรงมานะอันนี้ไม่ต้องคิด เยอะแล้วไม่ต้องไปคำนวณอะไรเยอะเลยเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นจริงตามนั้นนะเราเจออย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก หรือใครจะไปแย้งว่าพระอาทิตย์ไม่ร้อนหรอก แสงแดดไม่ร้อนหรอกนะ ไม่มีนะไม่มีใครเข้ามาแย้งแบบนี้นะเพราะว่า ไปเดินตากแดดแป๊บนึงเนี่ยก็เข้าร่มเนี่ยเพราะมันร้อนจริง เนี่ยนี่คือไม่ได้เชื่อตัวเองนะคือ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเขาว่ากันแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปแบบนั้น เนี่ยก็เนี่ยสำคัญนะคือ ทดลองดูก่อนเนี่ยทดลองดูเห็นผลจริงว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย แต่สุดท้ายมันก็เป็นไปเพื่อให้ ปัญญาเนี่ยปัญญาก็เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญใน เขาเรียกว่าทุกเรื่องเลย ปัญญาไม่ใช่เรื่องอะไรไกลตัวนะปัญญาเห็นตามจริง ตามธรรมชาติอย่างที่เขาปรากฏ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่อะไรที่เราเนี่ยจะไปบังคับไปบัญชาได้ ทุกอย่างเนี่ยไหลมาตามเหตุทั้งนั้นเนี่ย คือถ้าจิตเห็นตามเนี้ย จิตเห็นตามนี้ได้มันก็จะเป็นตามนั้นเนี่ย ความเห็นความเข้าใจก็เป็นกระบวนการทางธรรมชาติอันหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องที่จิตจะไปสั่งอะไรได้ด้วยนะ ปัญญาก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง มันก็ไหลไปเนี่ยไหลไปตามเหตุเนี่ย นะคือ เนี่ยเรียนรู้แบบนี้นั่นแหละนะ คืออยู่กับความสงบไว้ให้มาก วันหยุดนะวันอาทิตย์ ใครไม่ได้ไปไหนก็ฟังธรรมภาวนาไว้ หรืออยู่บ้านเนี่ย ไม่ได้ไปไหนก็ยังดีหน่อยนะเราไม่ได้ไปเติมเรื่อง อะไรให้มันมาวุ่นวายในชีวิตมากแล้วก็ อยู่กับความสงบไว้ให้มากอยู่บ้านก็ทำงานบ้านไป รู้เนื้อรู้ตัวไปเนี่ยค่อยๆสังเกตในความจริงที่มันปรากฏอยู่ ของพวกนี้เนี่ยมีนะมีอยู่ทุกขณะอยู่แหละ จะภาวนาก็อาศัยเนี่ยร่างกายจิตใจที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้ไปหาอะไรข้างนอกที่ไหนล่ะ แต่ก็อยู่กันตรงหน้าเลยนะแค่สังเกตเท่าทันเขาหน่อย ความจริงเนี่ยปรากฏอยู่แทบจะทุกขณะเลยเนี่ย แค่ว่าเอาจิตใจมาให้คุณค่ากับเขาบ้าง สติเนี่ยมาระลึกรู้ลงไปที่กายที่ใจเนี่ย ก็จะเห็นว่าความจริงมันไม่ได้ไป ปรากฏอะไรเป็นเรื่องราวข้างนอกเลยเนี่ยอยู่ในนี้ล้วนๆ อยู่ที่กายที่ใจล้วนๆเนี่ย ความจริงธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่ก็ ค่อยๆเติมเหตุไปเนาะเหตุแห่งความสงบเนี่ย นะนี่ก็ พอสมควรแก่เวลาเนาะนะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้